การสมัคร TFM และการเปิดใช้งาน ก่อนอื่นก็สมัครสมาชิก เติมเครดิต ตรงคำว่าเติมเครดิตตัวนี้แหละ แนบหลักฐานส่งเติมคำขอเติมมาบัญชีนี้ จากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงก็จะมีคำว่าค้นหาสินค้า พิมพ์คำว่า TFM เลื่อนลงมาก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกได้เลยว่าเราต้องการแพ็กเกจไหน ถ้าผมสนใจ 1 ปีก็ตรงนี้ เราต้องเอาอีเมลมานะ แต่ต้องไปสมัครก่อน โดยการเข้ามาที่เว็บ TFM กดสมัคร Register ใส่กรอกข้อมูลให้เราเรียบร้อย แล้วก็เอาอีเมลเนี่ยแหละที่เรากรอกไปเนี่ย ที่เราสมัครเสร็จแล้วนะ เอาอีเมลมา กลับมาที่เว็บไซต์ Elite Unlock แล้วก็อีเมลใส่ จากนั้นก็กดเพิ่มในตะกร้ากดสั่งซื้อได้เลย ส่วนโปรแกรมเราเข้ามาที่คำว่าดาวน์โหลด แล้วก็ตรงนี้ TFM Multi-Tool กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกดาวน์โหลดไอ้ปุ่มเขียวๆนี่แหละ กดดาวน์โหลด ก็จะได้ไฟล์ออกมา จากนั้นก็แตกไฟล์ กดเปิดโปรแกรมได้เลย จากนั้นก็ให้เรากรอกอีเมลที่เราสมัครไป แล้วก็กรอก password แล้วก็กด Sign in เข้าไปใช้งานได้เลย